ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Kimochi Channel วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ 5 อันดับอนิเมะ The Movie กันนะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง จะมีเรื่องที่คุณชอบอยู่หรือไม่นะครับ ก็ไปติดตามไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับ 5 The Last Naruto ก็ครับ อันดับ 5 ก็ The Last Naruto นะครับ เรื่องนี้ก็ผมก็ดูมาแล้วนะครับ ดูเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของ Naruto นะครับ หลังจากที่เข้าสู่ยุคของโฮคาเงะรุ่นที่ 6 นะครับ Naruto และพวกเพื่อนพ้องนะครับ ก็ได้ไปทำภารกิจนะครับ ช่วยน้องของฮินาตะนะครับ ก็คือฮิวงะฮานาบินั่นเองครับ โดยคนที่จับฮานาบิไปก็คือโอซึซึกินะครับ ซึ่งเป็นนินจาที่มีสายเลือดของเซียนหงวิถีนะครับ พวก Naruto นะครับก็จึงบุกไปช่วยเหลือ แต่ก็ติดกับดักของพวกโทเนรินะครับ จนฮินาตะถูกจับตัวไปด้วยอีกคนนะครับ โดยโทเนรินะครับมีเป้าหมายจะใช้สายเลือดของตระกูลฮิวงะทำอะไรบางอย่างนะครับ ส่วน Naruto ไม่เคยรู้สึกถึงความรักของฮินาตะที่มีให้กับเขาเลยตั้งแต่เด็ก ในสุดเขาก็เข้าใจความรู้สึกของเธอและตัดสินใจสู้เพื่อปกป้องฮินาตะนะครับ ก็การต่อสู้จะจบลงเป็นยังไงนะครับ ก็ไปหาดูเอานะครับสำหรับคนที่ดูแล้วก็ช่วยบอกนะครับว่าสนุกไหมนะครับ ก็ไปอันดับต่อไปเลยนะครับ อันดับที่ 4 โดเรมอนเดอะมูฟวี่ตอนไดโนเสาร์ของโนมิตะ ครับ เรื่องนี้ก็อยู่ในอันดับ 4 ของผมเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของโนมิตะนะครับที่ ซูเนโอะนะครับไม่ให้ดูฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ โนมิตะก็เลยไปขอร้องโดเรมอนนะครับ ให้เอาไดโนเสาร์ตัวจริงๆออกมานะครับ ตัวเป็นๆเลยนะครับ ออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ พอโดเรมอนจัดให้ตามคำขอนะครับ โนมิตะก็ยังไม่เอาไปอวดเพื่อนเลยนะครับตอนนั้น โนมิตะได้ตั้งชื่อของไดโนเสาร์ตัวนั้นว่าพีสุเกะนะครับ ก็ใน The Movie นี้นะครับก็จะมีตัวร้ายเป็นชายชุดดำนะครับ ไม่ได้มาจากเรื่องโคนันแต่อย่างใดนะครับ อย่าจำผิดคนละ ก็พวกโดเรมอนก็เอาพีสุเกะนะครับ ไปไว้ในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ซึ่งไปไว้ผิดที่เป็นทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่น พวกโดเรมอนเลยต้องเอาพิสเกะกลับมานะครับ แล้วก็ต้องต่อกรกับพวกชายชุดดำนะครับ ไม่ใช่จากในโคนันนะครับ ก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปดูเอาเองนะครับ ผมดูมาแล้วก็ซึ้งนะครับ ก็สนุกหรือไม่สนุกก็เมนไว้ด้านล่างนะครับ อันดับที่ 4 โฮตารุบิโนโมริเอะ อันดับที่ 4 นะครับ ชื่อไทยก็สู่ป่าแห่งแสงหิ่งห้อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของสาวน้อยนะครับ ที่มีชื่อว่าโฮตารุที่หลงเข้าไปในป่า เธอหลงทางนะครับ จนได้พบกับจิน ชายหนุ่มสวมหน้ากากที่มาช่วยเธอเอาไว้นะครับ จากนั้นทุกๆปีพอถึงฤดูร้อนโฮตารุนะครับ ก็จะกลับมาพบกับจินทุกครั้งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็นะครับ ตอนจบซึ้งนะครับ ก็ปวดตับนิดๆนะครับ จะเป็นยังไงก็ดูเอานะครับ ถ้าใครดูมาแล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ อยากรู้สนุกไหมนะครับ อันดับที่ 2 โคเอโนะคาตาชิ ครับ อันดับ 2 ก็รักไร้เสียงนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอิชิดะโชยะนะครับ เด็กหัวโจกประจำห้องเรียนและเด็กสาวที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับ อีกทั้งบกพร่องทางการได้ยินอีกนะครับ หรือหูหนวกนั่นเอง เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านิชิมิยะโชโกะนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้พระเอกนี่ก็ไปแกล้งนางเอกบ่อยๆนะครับ บ่อยจนแม่นางเอกทนไม่ไหวนะครับ จึงมาบอกผอ.โรงเรียนนะครับ ให้ช่วยติดตามให้ด้วยว่าใครแกล้งนะครับ ก็ทั้งห้องก็โยนความผิดให้ไอ้นี่ ไอ้อิชิดะนะครับ ก็รับผิดไปเต็มๆเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีเพื่อนอีกเลยนะพอมาเรียนม.ปลายนะครับ ก็ไม่มีเพื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ อิชิดะได้ไปพบกับ โทโมฮิโร่ นางาสึกะ นะครับ ก็ทั้งสองคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน เมื่อพระเอกกับนางเอกได้พบกันนะครับ พระเอกก็ขอนางเอกเป็นเพื่อนนะครับ พอเป็นเพื่อนนานไปนานไปก็เกิดความรักขึ้น นางเอกได้บอกชอบพระเอกนะครับ ซึ่งพระเอกมันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ คิดว่าเป็นดวงจันทร์นะครับ พระเอกก็ซื่อบื้อไปตามระเบียบเลยครับ ก็นางเอกก็หลบหน้าพระเอกไปนะครับ พอถึงงานเทศกาลนะครับ นางเอกก็ได้คิดฆ่าตัวตายนะครับ ด้วยการขึ้นไปบนระเบียงแล้วก็โดดลงมานะครับ ซึ่งพระเอกมาทันแล้วก็ช่วยได้นะครับ พอพระเอกช่วยนางเอกได้ปุ๊บ พระเอกก็ตกลงไปแทนนะครับ โชคดีนะครับที่ข้างล่างเป็นน้ำ พระเอกก็บาดเจ็บไม่มากนะครับ ก็พระเอกก็ได้หนีออกจากโรงพยาบาลมาหานางเอกนะครับ ก็เล่าแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับ ก็ บอกหน่อยนะครับว่าสนุกหรือไม่นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก็ไปอันดับหนึ่งกันเลย อันดับที่1 คิมิโนะนาวะหรือ Your Name อันดับที่1นะครับก็เป็นของ Your Name นะครับ เป็นอนิเมะ The Movie ที่ผมดูแล้วสนุกมากนะครับ ก็ซึ้งด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนะครับ ทาคินะครับ ที่สลับร่างกับผู้หญิงคนหนึ่ง ในตอนที่เขาหลับกันนะครับ ก็ผู้หญิงคนนั้นชื่อมิซึฮะนะครับ ก็มิเซฮะเป็นหญิงสาวบ้านนอกนะครับ ที่ต้องการไปอยู่ในเมืองนะครับ เพื่อความสุขสบายของตัวเองนั่นเอง นะครับ ก็หลังจากที่สลับร่างกันนะครับ พระเอกก็ได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะครับ จนต้องออกตามหาเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อรู้ความจริงว่านางเอกได้ตายไปแล้วเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ ซึ่งวันที่นางเอกตายก็เป็นวันเกิดผมเองนะครับ พระเอกจึงได้คิดจะช่วยนางเอกกลับมานะครับ ด้วยการที่ไปดื่มเหล้านะครับ เพื่อย้อนเวลาไปนะครับ ซึ่งพระเอกได้ย้อนเวลาไปจริงๆครับ แต่ได้ใช้ร่างของนางเอกนะครับ ช่วยหมู่บ้านนะครับ ที่กำลังโดนดาวตกถล่มใส่นั่นเองนะครับ ซึ่งฉากที่เศร้าที่สุดนะครับ คือตอนนี้นะครับ ตอนที่พระเอกขึ้นมาหานางเอกนะครับ แต่พระเอกไม่เห็นนางเอก เนื่องจากอยู่คนละยุคกันนะครับ พอตะวันตกดินนะครับ พระเอกกับนางเอกก็ได้เจอกัน และพวกเขาสองคนก็ได้ทำความรู้จักกัน นางเอกได้เขียนชื่อตัวเองไว้บนฝ่ามือพระเอก แต่ยังเขียนไม่หมด นางเอกก็ดันหายไปนะครับ พอหลังจากนั้นพระเอกก็ไม่ได้เจอนางเอกอีกเลยนะครับ พอผ่านไปหลายปีนะครับ พระเอกก็ได้โตขึ้นนะครับ ก็เรียนจบแล้วก็ ไปหางานทำนะครับ ก็ไม่มีบริษัทไหนรับเลยนะครับ จนกระทั่งพระเอกได้เจอนางเอกโดยบังเอิญนะครับ พระเอกได้วิ่งตามหานางเอก แต่ก็หาไม่เจอนะครับ จนพระเอกคิดไปว่า เป็นภาพลวงตามั้ง แล้วก็เดินจากไป พอวันต่อมานะครับ พระเอกกับนางเอกได้เจอกัน แล้วหลังจากนั้นหนังก็ตัดจบไปเลยนะครับสำหรับผมนะครับ เรื่องนี้ก็สนุกมากนะครับ ก็ซึ้งด้วยนะครับ แถมน้ำตาตกในอีก คุณผู้ชมล่ะคิดยังไงบ้างครับ กับอนิเมะเรื่องนี้ ครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าต้องการให้ทำ5อันดับอะไรอีกก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนงานพากย์นะครับ ก็ยังไม่มีแววที่จะทำนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ